นี่ป้าเดินไวๆหน่อยสิผมทำอะไรอยู่วะชักช้าอยู่ได้
นี่แกเรียกฉันว่าป้าเหรอ ได้
เอา นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
คุณนั่นแหละบ้าขับรถเกือบจะชนฉันอยู่แล้วยังมีหน้ามาเรียกฉันว่าป้าอีก
เอาคุณ ออกไปจากหน้ารถก่อนได้ไหมผมรีบเนี่ยจะไปทำงานสายอยู่แล้วเนี่ย
แล้วไงอ่ะฉันเองก็ต้องไปสัมภาษณ์งานเหมือนกันแล้วดูสภาพฉันสิฉันก็คงไม่ไปสัมภาษณ์งานสภาพแบบนี้หรอกนะ
ชิบหายแล้วแก โถ่ นี่คุณ ขึ้นรถผมก่อนเถอะเดี๋ยวพาไปซื้อชุดใหม่
ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณทั้งนั้นอ่ะไอ้พวกคนรวย
คงไม่อยากทำแล้วสิงานใช่ป่ะไหนบอกไปสัมภาษณ์งานไง ขึ้นรถผมก่อนเถอะนะ เร็วขึ้นรถก่อน
เออก็ได้
โอเคไป
ฉันรู้สึกเกลียดชายแปลกหน้านิสัยสุดจะหยิ่งคนนี้จริงๆเลย แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นาน ฉันก็เกือบได้จูบเขา และนี่ก็คือเรื่องราวความรักของฉัน
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
คุณเดี๋ยวหาเสื้อผ้าที่ดีที่สุดในร้านนี้ให้ผู้หญิงคนนี้5 ตัวนะ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะคุณผู้หญิง
เอา คุณ มานี่ มานี่ เดี๋ยวพนักงานจะเอาเสื้อผ้ามาให้คุณเปลี่ยนนะแล้วคุณรีบเปลี่ยนเลยผมรอข้างนอกโอเค
ขออนุญาตแขวนไว้ตรงนี้นะคะคุณลูกค้า เชิญลองตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ
นี่คุณเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยผมรีบ
คุณไอตัวที่ถูกที่สุดอะมัน 2,500 เลยนะ
ผมไม่ได้สนใจเรื่องราคาแล้วนะผมเป็นคนสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาผมก็ต้องรับผิดชอบสิกี่บาทผมก็จ่ายคุณรีบไปเปลี่ยนเถอะเร็ว
โอ๊ย
ๆอะไรอีกอะทีเนี้ยฮะ
เสื้อมันติดอะคุณ
นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย
คุณเสื้อฉันมันติดอ่ะ
โอ้แย่แล้ว แป๊บนึงนะ อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ยโทษทีโทษที ตาคุณก็สวยเหมือนกันนะ
คุณว่ายังไงนะคะ
อ๋อ เปล่าไม่มีอะไรอ่ะคือผมขอโทษสำหรับเรื่องวันนี้ด้วยนะ พอดีเจ้านายผมเป็นบ้าๆบอๆความอดทนก็ต่ำผมก็เลยไปสายไม่ได้ เฮ้ย
เอาน่ะ อย่างน้อยอ่ะคุณก็มีหัวหน้านะ ดูอย่างฉันสิ งานก็ไม่มี ต้องวิ่งไปสมัครงานทั้งเมืองเนี่ย เหมือนคนบ้าเลย
ครับ อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษนะ เฮ้ยคุณ ผมว่าเสื้อตัวนี้เหมาะกับคุณมากเลยอ่ะ นี่ ใส่แล้วมันน่าจะขับผิวหน้าดูเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิ คือผมต้องไปแล้วนะ ส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจัดการให้ ขอโทษสำหรับเรื่องวันนี้จริงๆอ่ะหวังว่าเราจะได้เจอกันที่ไหนสักที่นะ
ค่ะ หวังว่ารอบหน้าเจอกันอ่ะ คุณคงจะไม่ชนฉันอีกนะ
ไม่รู้เหมือนกันบ๊ายบาย
ได้ค่ะ
ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าอยากเจอเขาอีกสักครั้งนะ แต่ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าคำขอของฉันน่ะ มันจะเป็นจริงได้เร็วขนาดนี้
นี่นายจะเอาเรื่องแค่นี้มาเป็นข้ออ้างไม่ได้ และฉันไม่สนทั้งนั้นอ่ะฉันไม่รับคำแก้ตัวห่วยของนาย
ขอโทษนะคะ ขอโทษที่มาสายค่ะ พอดีว่าฉัน
นี่คุณ
นี่คุณมาทำอะไรที่เนี่ย
เดี๋ยวนะ ทำไมคุณถึงวิ่งเข้ามาขัดในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่อ่ะมารยาทรู้จักปะ
พอดีฉันมาสัมภาษณ์งานตามนัดอะค่ะ
ก็เธอนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมมาสายในวันนี้
ตลกมากสินะฮะมาสายไม่น่าขำอีกเหรอ ทุเรศจริงๆเลย และเธอจำไว้นะเธอเป็นคนที่ทำให้มือขวาของฉันมาสาย
อะไรนะคะ
คือมันไม่ใช่ความผิดของเธอนะครับผมขับรถจะชนเธอไงผมก็เลยมาสายเธอไม่ผิดอะไรเลย
เหมือนที่คิดว่าไม่ผิดเลยแกพวกขี้แพ้ไร้ความสามารถไร้ความรับผิดชอบและแบบเนี้ยฉันจะกล้าฝากบริษัทของฉันให้กับแกได้ไงวะ และนี่เธอมาสัมภาษณ์งานใช่ปะ เสื้อผ้าก็ดูใช้ได้เนาะ แต่เป็นรองเท้าดูสกปรกชิบเป่งไงหัดซักซะบ้างสิ
อย่าพูดกับเธอแบบนี้นะ
นี่ฉันจะพูดกับเธอยังไงก็ได้เพราะนี่คือบริษัทของฉันและแกกล้าดีไงถึงออกตัวแทนเธอฮะ
ฉันเชื่อแล้วค่ะ ที่คุณบอกว่าหัวหน้าของคุณเนี่ยเป็นบ้า
ใช่เขาเป็นบ้าแล้วเขาก็เป็นพี่ชายผมด้วยนะ
แกว่าไงนะ
เราไปคุยกันข้างนอกดีกว่าปะ
แกคิดว่าแกเป็นใครอะ
ก็เป็นน้องพี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนดิฉันยังด่าไม่จบเลย
นี่คุณไม่กลัวว่าคุณเชฟเขาจะตัดคุณออกจากบริษัทหรอคะ
ไม่กลัวหรอกครับเพราะว่ามีผมคนเดียวเนี่ยสามารถทำต่อได้อะ เอาจริงๆภายนอกผมอาจจะดูเหมือนคนไม่เอาไหนคนไม่ทำการทำงานแต่ความเป็นจริงเนี่ยผมไม่มีเวลาไปเดทกับใครเลยนะ
โห คุณนี่เหมือนฉันเป๊ะเลยนะ เวลาไม่ค่อยจะมีหรอก วันๆก็มัวแต่หางานทำอ่ะ ก็เวลาก็หมดไปละ
เราต่างก็เหมือนกันนะครับ ยอมเสียสละเวลาที่มีค่าเนี่ยให้กับงานแต่ไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลยสักครั้งอะ
ตอนที่ฉันมองเขา ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ เราต่างกันมาก แต่อะไรสักอย่างทำให้รู้สึกดีขึ้นมากจริงๆ ในเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เหมือนทุกอย่างมันหยุดไปเลย
โทษทีนะคะ เดี๋ยวฉันขอไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ จริงเหรอคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เฮ้ยคุณ
เฮ้ย
ฉันได้เข้าทำงานที่บริษัทคุณด้วยแหละ ฉันดีใจมากเลยอะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะ พี่ชายของคุณเป็นคนไล่ฉันออกจากบริษัทเองเลยนะ เฮ้ย
มันก็จริงที่พี่ชายผมเป็นเจ้าของบริษัทอะแต่ผมก็พอมี connection อยู่บ้างนะ ดีใจด้วยนะ
ว่ายังไงนะ
รู้ว่ายังไงครับ
ทำไมคุณทำแบบนั้นน่ะ
ก็คุณบอกคุณอยากทำงานไม่ใช่เหรอผมก็เลยตัดสินใจที่
นี่คุณสมเพชฉันอยู่เหรอ
ไม่คือไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่
ฉันโอเคกับสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ ถึงแม้ว่าฉันจะต้องหางานมาตั้ง6 เดือนแล้วก็เถอะ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันกลับได้งานโดยที่ฉันไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรเลยอะ นี่คุณคิดว่าคุณกำลังทำบุญทำทานอยู่หรือไง
แต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
ไม่ใช่อะไรอีกอะ คุณคิดว่าฉันรู้สึกภูมิใจมากเหรอ กับการที่ฉันได้งานมาโดยที่ไม่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองอะ ทำไมคนรวยแบบคุณถึงชอบใช้เส้นสายหรือว่าเงินในการแก้ปัญหากันจังเลย
ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยผมไม่ได้
ใช่ คุณไม่คิดบ้าอะไรเลย คุณเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าคุณไม่เหมือนพี่ชายของคุณน่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันยืนยันได้เลยนะว่าคุณน่ะเหมือนกัน
ขอร้องล่ะคุณ
เช้าวันต่อมา ฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงเขาได้เลย ฉันทั้งโกรธเขา แล้วก็โกรธตัวเองอีกด้วย ว่าทำไมถึงไปผลักไสเขาแบบนั้น และฉันก็ได้ยินเสียง
คุณตั๊ก
คุณรู้ได้ไงอะว่าฉันอยู่ที่นี่
ก็ผมไปรอที่ที่เราเจอกันครั้งก่อนน่ะตั้งแต่เช้าก็ไม่เจอคุณเลยผมก็เลยลองเดินมาเรื่อยๆสุดท้ายก็บังเอิญมาเจอคุณที่นี่ไงครับ
อ้าว แล้วงานของคุณล่ะ นี่พี่ชายของคุณไม่ฆ่าคุณตายเลยเหรอ
ผมคุยกับแกแล้ว แล้วผมก็ตัดสินใจแล้วด้วยว่า ผมจะลาออก
ทำไมล่ะ
ก็ผมแค่ไม่อยากเป็นบ้าเหมือนพี่ชายผมอ่ะ
มันความผิดฉันเองแหละ ฉันไม่อยากให้นาย
ไม่คือผมต้องขอบคุณคุณต่างหาก คือผมรู้ตัวเองแล้วนะว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ชอบทำงานกับพี่ชายผมไม่ได้รักงานนั้น แต่ผมรักคุณ คุณพร้อมจะไปกับผมไหม
ฉันจะไม่ยอมไปไหนกับคุณทั้งนั้น จนกว่าฉันจะได้กาแฟแล้วก็เค้กก้อนหนึ่ง
ตอนนั้นเองฉันก็ได้เข้าใจแล้วว่า เราไม่รู้หรอกว่าฟ้าจะส่งคนที่ใช่มาให้ที่ไหน หรือว่าตอนไหน ขอแค่คุณมองให้เห็นโอกาสแล้วรีบคว้ามันเอาไว้
วันแรกที่พบเธอแก้มแดงๆของเธอที่เขินอายมันดังในนิยายที่ฉันเพ้อและฝันไว้แสนนานไม่เคยคิดว่าจะเจอ คนในฝัน